สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่างเบสจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ช่างเบสมี MacBook นะครับ จะเป็น MacBook Pro A1708 นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ลูกค้ามาซ่อมกับเราในอาการที่เครื่องมันเปิดติด แต่มันไม่ขึ้นภาพนะครับ ก็คืออาการเสียนะครับ มันจะเสียในช่วงตรงนี้ครับ ก็คือว่ามันจะเป็นแพร backlight นะครับ ที่มันเสียนะครับ ตอนนี้ช่างเบสก็ได้ทำการเปลี่ยนเซตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลักษณะอาการแพร backlight นะครับ เส้นที่มันเสียนี่เป็นแบบนี้นี่ครับ มันจะมีลักษณะการหักของสายแพรนะครับ ซึ่งช่างเบสก็ได้ทำการตัดมันออกนะครับ ตัดแล้วก็ทำการต่อใหม่นะครับ นี่ก็คือทำการต่อใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาเปิด test เครื่องนะ มาปรับแสงสว่างกันว่ามันจะ ใช้งานได้สมบูรณ์หรือเปล่านะครับ นี่เลยนะครับ เครื่องก็ติดขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับ ก็วิธีเช็คนะครับว่า backlight ทำงานสมบูรณ์หรือเปล่า ปรับแสงให้หมดเนี่ย แล้วก็เร่งแสงให้สุดนะครับ เครื่องก็คือต้องไม่มีแสงสว่างลอดแบบนี้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็เป็นการรีวิวนะครับ งานซ่อมสายแพร backlight นะครับ ก็ช่างเบสจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ